ท่านนายกธนงศักดิ์อยู่ทางนี้เรียนเชิญเลยนะครับ
เที่ยวนี้จัดเป็นคู่เอกในช่วงเช้า ก่อนพักเบรกครับ
สายย่อล่องน้ำแดงจากราชบุรีนามสกุลเพชรธงชัยก็โดนฝีพาย มาจะรอครับ ส่วนคนสวยเมืองเพชรหงทองคนสวยเมืองเพชร ในนามโค้ชแซมศรีจุฬาคาเดมี่ผู้ใหญ่จงดวงละคร เอาเลยเว้ย ไอ้คู่นี้ เดี๋ยวรู้
มาแล้วจ้า
ถามมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าคู่นี้ใครจะดีใครโลใครจะหมดใครไปดูที่ว่าลองน้ำแดงลองน้ำแดงเหลือดังเหลือดีจังราชบุรีในนามว่าหนุ่มสายย่อเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรดูที่ว่าหงทองคนสวยเมืองเพชรรองน้ำน้ำเงินจะเปิดได้ภายไล่ขยี้ได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าได้หรือไม่เที่ยวแรกพลาดท่าเสียทีเที่ยวนี้จะน้อยเซอร์ไพรส์หรือไม่ให้กองเชียร์เซอร์ไพรส์หรือไม่คนสวยเมืองเพชรจะทำได้หรือไม่เมื่อเรือดีเจอกับหนุ่มสายย่อต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้ใบต่อใบตาต่อตาสายย่อจะหนีได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วหนีได้ไม่ได้เอาเลยเว้ยคนสวยหงทองคนสวยเคาะแล้วเคาะแล้วจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้แล้วตอนนี้หนุ่มสายย่อบอกว่าเพชรธงชัยพายแรงใจหนีมาได้ร่องน้ำแดงเอาละเว้ยเพชรธงชัยหรือว่าไอ้หนุ่มสายย่อขอตะเกียกตะกายพายหนีเข้า
เส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ครับ
ยกธงร่องน้ำสีแดงครับตัดสินให้ทีมเรือ หนุ่มสายย่อวัดใหญ่โพหักชนะไปในเที่ยวนี้